อะไรตุ๊บตุ๊บ
ได้แล้ว
อยู่ใกล้ลำโพงค่ะวันนี้
ตาค่ะลูก
ยืน
แต่ว่า ใส่ส้นสูงเลย เดี๋ยวสิวัดตัวให้ลูกสาวค่ะ จะสั่งตัดชุดให้ลูกสาว สั่งตัดให้แต่ว่าไม่ได้จ่ายให้นะ
เอาใส่เกลือพ่อมาดิน
ให้จ่ายเอง เอามันต้องบวกความสูงรองเท้าด้วยไง
บ่ กะวัดตัวแล้วก็บวกความสูง
คำว่าบวกความสูงรองเท้ามันก็เขินตัวเนาะ ได้ปะ
บอกให้ยืนยืนได้เหรอเนี่ย
แล้วแขนขึ้น อ่ะแขนออก อ่ะออก ไม่ตึงไปไหน
ไปนอนค่ะ
ไปนอน
ไม่งั้นยังไม่มีแรงไป
ยี่สิบ อยากกินข้าวอิ่มๆป่ะเนาะ มันต้องเอาตอนกินข้าวอิ่มนี่แหละเวลาถ้าใส่ชุดแล้ว กินข้าวอิ่มมันก็จะได้พอดีไง
L เท่าไหร่ L
ยี่สิบห้า
เอาแบบแน่นไหม เดี๋ยวยี่ห้า ให้แน่นเลยเด้
ยี่สิบห้า
<laughs>
สะโพก
มันใส่ชุดมันใส่
ไม่เป็นไร โอ้อันนี้ค่ะ เกิดรู้โต แล้วก็ เดี๋ยว
เสียงดังจังเลยอ่ะ เราอยู่ใกล้ลำโพงมาก
เอวอยู่ไหนสะดืออยู่ไหน ไม่ต้องเปิดหนูก็จิ้ม
คือตรงไหน ตรงนี้
คือเรื่องเซล
หนูไม่รู้ มิสแกนลื่นลมโอ้
มามา อยู่ไหน
มิสแกนเหรอ
หนูมีเอวด้วยเหรอ
เก้ารวมส้นสูงแล้ว เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไร เรียบร้อยค่ะ
มิสแกนลื่นลมแปะ ปุก
เอาเอาเอารายงานตัวแบบอิงฟ้า
อิงฟ้าวราหะ
ไม่ใช่ ชื่อตัวเองไง
อะไรอ่ะ
แพรวา ปานิดา มิสแกรนด์ มหาสารคาม เอาเอาเดินเดินเดินก่อนเดินก่อนปึ๊บปึ๊บ
หนูเดินไม่เป็นนะ
เฮ็ดบาปลูกไป
อุ้ย
ผู้จอบจิหัว ไอ้ไปแต่งไหนมาแล้ว
เออเอารายงานตัวนี่หมุนมาหมุนปึ๊บรายงานตัว
อะไรอ่ะ
เอาซื้อเจ้าของ
น้องแพรวา ตันตวาโย มิสแกน อะไรอ่ะ
มหาสารคาม
มหาสารคามนะก็อืนะก็อื
นิสัยดีว่า